สวัสดีพี่น้องพ้องไปครับสวัสดีทั้งไกลทั้งไกลเด้อ มื้อนี้มาพบกับส้มแบ้ ซาแนลคือเก้าครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิกินตำหุ่ง ใส่มาคิดสัก ห้าสิบเม็ด ใส่พริกห้าสิบเม็ดพี่น้อง รสชาติจะเป็นยังไงสิลองซิมเบิ่งให้นางเอกเพิ่นตำอยู่ ไป พี่น้องทางใดยังบ่ได้กินข้าวมากินกับเบาฟีเด้อ ส้มตำพริกห้าสิบเม็ดไปไปลองดูไปตามไปดูครับไปเลย
ใส่ห้าสิบเม็ดพอ
เอาแผนกนับพริก พี่พิมพ์ นับไปครบห้าสิบเม็ดนะ
นับดูทีละมันจะได้
วันนี้เราจะกินตำส้มตำ
อืม
แสบดากนรก
เขาให้นับทีละสอง
เอาทีละสองเลยลูก อืม
หก
แปด
อืม
สิบ สิบสอง สิบ สี่ โอ้ย สิบ หก เจ็ด แปดนะแปดนะ ห้าสิบแปด แล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่
เออ
ยี่สิบหก
ให้ไวๆหน่อย
ยี่สิบ แปดสามสิบ
โอ้ ไม่เต็มโคกหรอกมา
สามสอง
แต่มาคิดนี่ก็ได้
สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ
ไหนครบยัง
ครบแล้ว
โชว์ดิ
ต้องเสียบดากหน้าดู
อุ้ยยังไม่เช็ดใส่ตัว
แต่พริกนี่ก็เต็มโคกเลยพี่น้องเอ้ยตายแล้ว
ล้างเลยไหม
ล้างมือลูก
เช็ดใส่ตัวเลย
ไม่เอาสักร้อยเม็ดเลยเหรอพ่อ
ไม่เอาห้าสิบเม็ดก่อน
เอาฟิล์มตำให้มันละเอียด
ขยับออกดีเดี๋ยวเข้าตาฟิล์มออกถอยไป
ได้แล้ว
เอาละมั้งพอละมั้ง โอ้
โอ้ยจะปวดแขน
ตายแล้ว นี่แต่พริกเต็มโคกหรือเปล่านี่ เอาใส่อย่างเนี้ย
มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศอะไร มันยังได้ซอยดับกลิ่น พริก ก็สังกินบ่ได้ด้วยนี่ วางมือเด้อ
มาเยี่ยมเบาฟรีในเด้อค่ะอยู่โรงพยาบาล
เออ ขี้แตกขี้แตก <laughs> ว่าหันส้มตำส้มตำโคกปีน อันนี้ส้มตำ แสบดากนรก ส้มตำนรกแตกเลยรุ่นนี้ ใส่พริกห้าสิบเม็ดนี่เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ปังนะคลิปหน้าจะเอาพริกร้อยเม็ดเลย
เบาฟรีกินผู้เดียวเด้อ
เมามากกับน้ำลายแตกแล้ว เอาใส่ มะนาวเยอะ บ่ได้มีการเอาพริกออก แต่ยากใดนะพี่น้องเอ้ย ห้าสิบเม็ดยังอยู่เต็มครกคือเก่า เบื้องสีสัน
แทบจะล้นครก
โอ้กลิ่นหอมหุยออกมาข้างนอกเลยเอามือออก
กินยังแสบดาก
อ้าวมันมีแต่พริกเลยบ่นี่
ไหนดูดิ
แต่ว่ากินใช้ได้กินใช้ได้กินมาแล้ว
อะไรอีกแค่ไหนนะ
เราเยอะกันนะพ่อไม่ชอบปลาร้า
ฟิล์มก็ชอบ
ไม่ชอบ กลิ่นอูมามิ ว้าย
อื้อหือ
เป็นไง โอ้น้ำลายแตกเลยไป
อุ้ย หนึ่งปลามา
ไหน
นี่ สีสัน มันจะได้ใส่น้ำปลาร้า
มาคิดก็ยังบ่แลกอยู่มันเป็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ก็ยังมีอยู่
บ่มีแรกล่ะ
เอาใส่ลงไป ส้มตำใส่เยอะๆมันจะได้ กลบเกลื่อนความเผ็ดหน่อย
ได้เหรอ
เบา
แน่ใจนะ
เบาฝีกินให้หมดเด้อ
หอยกินน้ำกันแล้วเนาะ
บ่กิน
แต่ว่าสีสัน
บ่ได้รับคำท้าไผเด้
สีสันน่าทานมาก น้ำกินมีบ่ได้หรอเฮา
มันกินบ่ได้
นี่เด้
ยกถังเลย
น้ำกินก็บ่ได้เอามาอีกพี่น้องเอ้ย ลืมซื้อนมซื้อน้ำส้ม สะอึกแท้ๆมือนี้
เบาฟีมันสิ มักสะอึกเวลาเพิ่นเผ็ดถ้าเพิ่น
ยี่ห้อเฮือนมาละ
อื้อหือ
โอ้แต่ว่ากินสุดยอดเย้ายวนมากมีมะเกาะน้ำโอเคเลยเด้นี่
โอ้ยสิกาซิม
ชิม
ครับ พี่ไม่ใช่เชฟซิมครับ
เออที่จริงตำแหน่งซิมตำแหน่ง
ไม่ต้องครับ
อือหือ
คาดยัง
อ้าว
เอาน้ำตาลหวานๆจังไงเลย
โอ้ยพี่ยอด
อ๋อเสียงว่าคือเสียงอย่าง
โอ้ย
ค่ะ
แต่หอมมาก
กินสุดยอดเลย
สีนี่ใช้ได้
อืม
แต่รสชาติน่าจะเผ็ด
ชิมชิมดิ
ไม่ครับ ไม่ใช่นักแผนกชิมแล้วจะเลิกการเป็นแผนกชิมแล้ว
อ่า เรียบร้อย
อ่าพ่อชิมหนึ่ง ทำไมคุณน้ำลายแตกวะ
เท
มาเด้อ
เทหันมาทางนี้
ไว้กับเตียนอยู่เลยเนาะ
โอ้โหสีสันส้มตำพริกห้าสิบเม็ด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวไปตัวมัน
เอาปิ้งไก่มาใส่บ่นี่ ปิ้งไก่มาว่างข้างมัน
ได้ละ
เพราะว่ายุคค่อยมันเป็นที่นะ
เอามาใส่ วางข้างเลยลูก สุดยอด เดี๋ยวพอ
อันนี้ยังไม่โดนน้
เอาไม่เอาออกจากอันนี้ก่อน
พริกห้าสิบเม็ด คำโตๆจะได้รู้รสชาติมาพี่น้องมา สุดยอด มาดูก็กินแบบนี้เลย อืม สุดยอดแซ่บ
เผ็ดไหม
มาพี่น้องมา ไปไหน
สุดยอด
กินได้อยู่แต่บ่บ่เผ็ดปานใดได้ล่ะ
ตาจะแตก
พี่พี่เป็นไง
เผ็ด
พี่ฟิล์มไม่กินเผ็ดอยู่แล้ว
เม็ดเดียวพี่ก็ให้นะ
อืมบ่เผ็ดได้ล่ะ เพราะว่ากินได้อยู่เอ้าโซ่เนาะ เอาไก่ ไก่ใส่น้ำ อืม
เผ็ดอยู่เนาะ
เบิ่งพี่น้องบ่เด้อ สีสัน
เกือบเคยจ้ะ
อืมสีฟ้ามาอีกละ
ตกมัดมือเลยเนาะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด อืม
โอ้ย
เผ็ดอีหลี อืม เข้าอีกปะ น้อมนะ
โอ้ย
น้อมนะ กินแต่ปลาดุกเลยปะเนี่ย อืมเผ็ดอีหลี กินแต่ปลาดุกแล้วมันตามมาหุ่งบ่กินละ เขาจำน้ำมันเอา มาเด้อพี่น้องเด้อ พยายามบ่กินข้าวมากิน ส้มตำน้ำเด้อ
ส้มตำพริกห้าสิบเม็ด
อืม ส้มตำพริกห้าสิบเม็ด ตำนรกแตกเลยมื้อนี้โอ้เผ็ดอี บยังบ่เคยกินพริกหลายปานนี้จักเถอะ มาพี่น้อง เผ็ดได้ใจ สุดยอดความเผ็ด แต่ก็แซ่บอีกแบบนึง
พี่ฟิล์มกินไม่ได้นะ
พี่ฟิล์มกินมาได้เลย หอนท้องเลย อือ
เผ็ดนะ
ว่าที่น้ำกินเนี่ย
<laughs>
เอาปะ
เอาอยู่ หอนทอง
อืม
เดี๋ยวล้างแก้วก่อน
เฮ้ออะไรย้อยเอาเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้ง เผ็ด เอาโซ่นกคำยังไง
เดี๋ยวจบนี้
อืม
อันนี้
วางไว้ครับ
กูจะยกลงมาได้ น่ะ
ปิ้งปลาดุกอุย
พิมพ์ยกอะไรถังอ่ะ
อือฮึ
เอาอีกบ่
เสียบท้อง
มันมีไอ้แกอยู่ตรงนู้นเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อใครที่ยังบ่กินข้าวมากินข้าวกับเบ้าฟรีครับ ทีมงานส้มแบะนางเอกน้องนมนิ่มนี่กัน เพิ่นตำ ส้มตำ ใส่พริกห้าสิบเม็ด กินแล้วแซ่บท้องฮ้อนท้องเลย โอ้บ่ไหวบ่ไหวฮ้อนท้องละ โอ้ยบ่ไหวไหว พอแล้วพอแล้วพอแล้วคลิปนี้ พอแค่นี้นะพี่น้องเด้อ บ่ไหวอีหลีแซ่บท้องเจ็บท้องละ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครับส้มแบะด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้กัน สวัสดีครับ